มา เล่นหนึ่งเกม อัดอยู่ปะอัดอยู่ ไป
You are on the red team.
อัดอยู่ไหม เออ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โต้คลื่นบนดิน
Van Helsing in the 22nd century.
เอ้า มาผิดเลน
First blood.
วันนี้ให้ยติ วันนี้ต่อแล้ว
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถูกไหมอะหรือว่าฉันควร ถอยไป
I see dead demons.
เฮ้ย มา
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ไหววะ เฮ้ย เพื่อนเราโดน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไร เราจะซอยยิกยิกยิก
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เย่
Double kill.
มาเป็นอย่างไรพอ
Your tower has been destroyed.
ตีอันนี้หรอ ไม่ได้ตีฮะ อันตีมาแล้ว
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ก็กลัวโดนดึงจัดเลย
ป้อมเลนกลางของเรา
An
เอ
ถูกโจ้
ally has been
ย
มตี
defeated.
ไงดี
Onslaught. Shut down.
ไม่ไหวว่ะ
Powering down.
แต่ตัวเราก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วอะ มาช่วยแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ยมันคืออะไร
An ally has been defeated.
เฮ้ย ขอโทษ
Has been defeated.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เกือบ ตัวมา
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไหวไหมไหวไหม
Enemy ultimate.
ไม่ถึง เอ้ย เกือบ
Shut down.
อ้าว ได้ ซอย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 
ยังไม่พร้อม
Ugh, that stain is never gonna come out.
skill ultimate พร้อมแล้ว
เอ็งดูดอย่างนี้เลยดิ จะได้
Ultimate.
มันจะได้ป้อมต่อ
Your team has destroyed a tower. Double kill.
เย่ เลือดน้อยว่ะ ขอเอานี้ก่อนแล้วกัน
Has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
An ally has been defeated.
อันนี้เรียกลาปะ
Bloodbath.
เดี๋ยวป้อมบนก็น่าจะแตกแล้ว
Team has destroyed a tower.
โอ้
I see dead demons.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยเจ็บว่ะ
Your tower has been destroyed.
ชิบ หายแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มันเป็นคีปจริงปะเนี่ย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่ไหวว่ะ
Enemy double kill.
ฝากดูแลป้อมด้วย ได้เลย
An enemy has been defeated.
ไม่ได้ว่ะ
Ugh, that stain is never gonna come out.
ต้องการกำลังเสริม
Dragon and Slayer have evolved.
เอ้ย
Shut down.
โดนมันฆ่าอีกอะสองรอบ อุ้ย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 คนน่ากลัว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อย่าดึงนะน้อง
Shut down.
เอาสิ
An ally has been defeated.
คิดวนเข้า
Double kill.
เริ่มหิวข้าวแล้ว
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Van Helsing in the 22nd century.
เอาเลย เฮ้ย เพิ่งเห็นว่าย่าเขาขยับตา
I see dead demons.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อย่าเพิ่งรู้ อุ้ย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 
An ally has been defeated.
จะตายจะตาย
An enemy has been defeated. Ultimate.
Never gonna
ขอหน่อยนะ
Van Helsing in the 22nd century.
ว้า ว
An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
กลัวโดนดึงอะ ไม่ใช่เหรอ
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
Van Helsing in the 22nd century.
พี่มายันในป้อมเลยพี่
Your tower has been destroyed. Onslaught.
อะไรโอ้ยเสียงแหบ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
I see dead demons.
ไม่ถึง
ระวัง Dark Slayer ให้ที ได้เลย
กลัวโดนดึงว่ะ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ขอ ไม่ทัน ไม่เป็นไร
Bloodbath. Double kill. An enemy has been defeated.
อุ้ย
Triple kill.
กลับไปกันบ้านก่อน
ทันไหม
โจมตี เฟนิกซ์โจมตี
ขอร้อง ทัน
โจมตีโจมตีป้อมศัตรูเลยโจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตี
โจมตีไม่ได้แล้วอะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
I was promised a railgun.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตอนนี้ดูท่าไม่ค่อยดีนะ ตามเพื่อนดีกว่า
Better, faster, and definitely stronger.
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
เลือดของฉันเหลือน้อย
An ally has been defeated.
อยู่ไหม
skill ultimate กลับไปกันบ้านก่อน
I see dead demons.
รวมตัวป้อมในของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไร ทันไหม
An ally has been defeated.
ทัน ไหม
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะถูก ปล่อยมายังเลน
Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ทันไหม
Your team has
อีกนิดเดียวเองอะ
An ally has been defeated.
ไม่เป็นไร
Defeat!
เมื่อกี้คือแบบตื่นเต้นมากเลยแบบอุ้ยเชี่ยแม่ง
EDM album?
ไม่เป็นไร
The power of science compels you.